เช้านี้ก็จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกที่เรายืดร่างกาย ผมเองก็ไม่เคยทำนะครับ อายุ หกสิบเจ็ด แล้ว เมื่อถูกยืดนี่ก็ร้องธรรมดา ก็มหัศจรรย์ครับที่อายุป่านนี้ก็ยังทำโยคะได้ เพราะปกติการเรียนโยคะมันต้องมีพื้นฐานเหมือนอาจารย์พ่อได้บอกนะครับ ส่วนช่วงที่สองนี่ผมประทับใจครับ เพราะว่าได้เรียนรู้วรรณะ ได้รู้ชื่อว่าชื่อเรานามสกุลเราอยู่วรรณะไหน แต่ผมยังไม่เรียนถามคุณพ่อนะครับ เพราะว่ากลัวอยู่ชั้นต่ำๆ ชื่อก็ ก็ยังไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนมาแล้วสองชื่อนะครับ ก็เป็นคนที่พอได้คุณพ่อได้สอนธรรมะ ได้รู้ว่าเราอยู่ในยุคไหน แล้วก็ทำอะไร มุ่งหมายไปในจุดไหน เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาที่นี่ครับ เราคือเอ่อนักเรียนที่ต้องเรียนต่อ แล้วก็ไปต่อ ขอบคุณครับ